โอ้ ตอนซ่อน ดอกเห็ดกำลังงาม ว่ามันสิบ่ออกหลายก็หลายเติบอยู่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคน มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย ยายสิพาเข้าป่าหาเห็ดยูคาพี่น้อง เห็ดยูคาก็คือเห็ดขมยูคา เห็ดผึ้งขม บ้านยายก็เอิ้นแต่เห็ดยูคา เก็บหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้อง หม่องสวนของยายเองนี่ล่ะ สวนยูคาของยาย มาลุ้นไปนำกันพี่น้องว่าเห็ดของยายออกสิออกบ่งวดนี้ หมู่แรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดขม เห็ดยูคาหรือว่าเห็ดขม เห็ดผึ้งขม โอ้โห นี่ตัวพี่น้อง คุณน่ะ เห็ด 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 คุณน่ะ เห็ดเกือบแห้งพี่น้อง ฝนตกมาใส่เมื่อคืนนี่ซื่อๆ เบิ่งจนว่าหน้าแตกเบิด ฝนมาซอยก็เลย อุ้ย อุ้ย บ่เป็นเอาแท้น้อ เงา ได้ส่ำนี้ โอ้ หมู่นี่พี่น้อง หลายเติบ โอ้ พี่น้อง ยายเหยียบ ยายเหยียบ ตอนซ่อน ดอกเห็ดกำลังงาม บานสิบ่ออกหลายก็หลายเติบอยู่ เดี๋ยวจุ่มนึง โอ้ โอ้ สิพอได้อยู่ตัว โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เกือบฝนบ่ตกมาใส่พี่น้อง เกือบแห้งไปเลย ฝนมาซอยเมื่อคืนนี่ หลายเติบ เห็ดฝนบ่ซ้ำพี่น้องนะ เห็ดสิเว้าไปเลย เห็ดบ่ใหญ่ มันก็ได้เห็ดซ้ำเนี่ย ได้จักแกงหนึ่งนี่ล่ะ ฝนตกงวดก่อนกะ ฝนบ่ซ้ำมาอีกก็เลยบ่เกิด เพราะว่าเห็ดยูคาก็เป็นเห็ด เป็นอันดินแห้งเร็วพี่น้อง เพราะว่าต้นยูคานี่ก็ดูดน้ำเก่ง บ่คือต้นไม้ธรรมดา จั่งว่ายายมาปลูกไว้ทามพุ้นละ หม่องน้ำท่วม ท่วมซุปีพี่น้อง มันก็บ่ท่วมปีกาย ปีก่อนมานี่ล่ะ ทุกปีละท่วม แล้วก็เลยตัดสินใจปลูกยูคาใส่หม่องน้ำท่วมนี่ล่ะพี่น้อง เกิดเห็ดบัด เกิดเห็ดได้เก็บ ย่างหาเป็นชั่วโมงพี่น้อง มาพ้อหมู่หนึ่ง โอ้ ขี้กระเดือนกินพี่น้อง แมงบงกือกิน เอา จนสิบ่เหลือฮากพุ้นนะ โอ้ มาเห็นอยู่นี่สองดอก ไปตื่มกัน งามเติบดิ สิได้มาได้อยู่ใกล้ๆทางออก เห็ดออกเดือนพฤษภาพี่น้อง พฤษภาปี 65 โอ้ บัดได้มาได้อยู่ทางออกบัดนี้พี่น้องพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ บ้านเพิ่นก็จั่งฝนแฮงแท้น้อ บ้านยายฝนบ่แฮงก็เห็ดบ่ออกพี่น้อง ถ้าฝนแฮงก็โอ้ เต็มป่าพุ้นละ ป่านี่ เห็ดแห้งเห็ดแล้งพี่น้อง โอ้ย เป็นมันอยากเกิดเห็ดก็ได้ เอาละพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พามาเก็บเห็ดขมหรือว่าเห็ดยูคา ยายก็ได้เท่านี้ละพี่น้อง ได้บ่พอเคิ่งตาซ้ำ หรือว่าสิเคิ่งตานี่ล่ะ เบิดแล้วพี่น้อง ออกเท่านี้ รอบที่ 5 ฝนตกบ่แฮง ฝนตกค่อยๆหนึ่ง ก็ย้อนเพิ่นออก ว่าคิดว่าสิบ่มีแล้วก็ยังได้อยู่ แต่ว่าฝนเริ่มมาแล้วล่ะพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งเทื่อหน้า ว่าสิได้บ่ ยายก็สิเข้าบ้านก่อนบัดนี้ ฝากคือเก่าล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายนำเด้อจ้า สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของยาย ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเห็ดปานใด เพราะว่าเห็ดบ่ออกพี่น้อง บ่มีคลิปเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง ต่อไปก็คาดว่าคือสิออกอยู่ดอก ฝนกำลังเริ่มมาแล้ว ทางบ้านยาย เริ่มมาแฮงแล้วบาดนี้